สวัสดีพี่น้องป้องปายมาพอก็สาวลาวใต้ผู้ขี้หายเนาะพี่น้อง พี่น้องถ้ามากก็กดไลค์ถือใจก็กดแชร์เลยพี่น้องที่สำคัญฝากก็กระโดงให้สาวลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บหมากม่อนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอิหยัง มันบ่ดีบ่
มอนเบอรี่
ม่อนเบอรี่เนาะพี่น้องมามาอู้พี่น้อง หลายหลายพี่น้องอุ้ย พี่น้อง หลายจังเลย เอาว่าเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะเก็บสองมือเลยเนาะให้พี่น้องเบิ่งอู้เจ็บมันหลายพี่น้องเอ้ย มาบ่สุกก็เก็บได้เนาะพี่น้องเนาะ อู้เจ็บมันหลาย นี่มองเตาเลยพี่น้องเอ้ยคนเผาถ่านเนาะ อุ้ยมันหลายหลายพี่น้องเอ้ยอย่าสิเก็บจังไดอันนี้ หลายอีดีจังว่าพี่น้องเอ้ย อย่าสิเก็บบ่ถูกเนาะ อู้นแซงหนึ่งพี่น้อง ເຫຍບໍ່ລະ? ໂອ້ຍ พี่น้องเอ้ย จะมันหลาย สิเก็บเอาตัวไหนบาดนี้ ล้นบ่ล่ะ? โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลังจากที่สาวลาวใต้ก็เก็บมาเหิงเติบเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ได้อีกถุงหนึ่งเนาะ อู้ คือหลายๆ เด้พี่น้อง มันหลายเนาะ เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันหลายพี่น้องเอ้ย สิเมือแหละพี่น้อง เด้อพี่น้องเนาะ อู้ย ยังหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ากะพอแล้วเนาะ เก็บของป้าเนาะ เพิ่นก็สิเอาไว้ขายเนาะ สาวลาวใต้ก็มาเล่นก็เลยเก็บมากินเนาะพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สาวลาวใต้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ ถืกใจก็กดแชร์เลยพี่น้อง ที่สำคัญ ฝากกดติดตามกับกดโลงให้สาวลาวใต้เนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวลาวใต้นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปัน บ๊ายบายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเมือ เมือ เมือ ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ไป